ของบรรดาแฟนที่เคารพพบกับพระเอกหนุ่มผู้นำทีมงาน พระเอกปริญญาตรีครับพระเอกคงศักดิ์บุญประเสริฐครับพระคุณท่าน ปรบมือดังๆต้อนรับเป็นแรงใจกันสักครั้งสิครับพระคุณท่าน เสียงปรบมือก็เปรียบเสมือนมาลัยพวงโตครับคล้องคอให้กับศิลปินทีมงาน จากพระเอก ผู้นำทีมงานครับพระเอกปริญญาตรีครับพระเอกคงศักดิ์บุญประเสริฐครับออกกราบรับใช้บรรดาแฟนที่เคารพหน้าเวที สำหรับคืนนี้มีความดีกันอยู่บ้างนะครับก็ขอฝากกันไปด้วย และติดตามไปด้วยดาวตลกวัยรุ่น นะครับลำสวยงาม นะจบมาจากกรมครับ ด้านซ้ายมือของพระคุณท่านครับสิงห์ล่าบาเพรียวขวามือของพระคุณท่านคือสอนศรีบุญประเสริฐ เตือนเอาไว้ถ้าใครจะเอา ลิเกไปเป็นลูกเขยนะครับ สามวันยังไม่ถึงนาเลยนะครับ
พระพร
โอ ราช
เป็นไรพวกแกเนี่ย
ก็เป็นลิเกเหมือนมึงในบ้า
นี่
ผักครับ
เมื่อกี้เนี่ยฉันรำออกมาก่อนฉันต้องร้องก่อน
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมึงพูดเรื่องอื่นก่อน
ทำไมพูดเรื่องอะไร
มึงผลักกูทำไมเนี่ยไม้เจอเลย ผลัก ไม้เจอเลย
ปากเจอ
เออปากเจอ
กูออกมาก่อนก็ต้องร้องก่อน
ใครออกก่อนร้องก่อน
ฉันออกมาก่อน
กูไม่เชื่อ
ไม่เชื่อได้ยังไงถามแม่แม่ที่นั่งดูเมื่อกี้เนี่ยพระเอกเขารำออกมาก่อน
ใครแม่กูเถียงว่าใครออกก่อนร้องก่อน
เห็นแม่เขา ฉันออกก่อนต้องร้องก่อน
มึงอายุเท่าไหร่
ยี่สิบสี่
โอ้ยกูหกสิบกูออกก่อนมึง
เอา
กูต้องออก
ไม่เถียง
กูอ่ะงั้นเชิญ เชิญพระเอกก่อนก็ได้
พระพรหมลิขิต ชีวิตไอ้คุณ ขัดข้องมองคุณนอนคลาง หลงแม่แก้มขาวแม่สาวน้ำค้าง หัวใจแทบข้างจับไข้ ถ้าไม่ได้ น้ำค้างแม่หางตาคม คุณคงคืนคม กว่าใคร ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาววัดปากคานะครับที่มาให้เป็นกำลังใจทุกปีทุกปีเลยนะครับ
เงียบเลย
อ้าว แล้วทำไมไม่ร้อง
กูสังเกตดู
ทำไมอ่ะ
ไอ้คนพระเอกชื่ออะไรวะไอ้ตัวเล็กๆอ่ะตัวเล็กๆเลย
น้องกันน้องกัน
น่ะมันออกมาได้รางวัลเป็นพวงเป็นพวงไปเลยมึงก็หลานเขาน้องเขากูไม่เห็นมึงได้สักพวงเลย
ทำไงได้เราคณะใหม่ยังไม่มีแม่ยกแม่ย่าก็ขอฝากแม่ๆที่นี่ด้วยนะครับช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจ
แสดงแสดงแสดงว่ามึงไม่มีพี่น้องที่นี่ไง
มี
เอ๊ะเอ๊ะพี่น้องให้ตังค์กันไม่เป็นไง
เขาก็ตังไว้ใช้
มึงอยากได้ของใหญ่แล้วเรา
ไม่เอามาได้มาทั้งชีวิตแล้วเนี่ย
เออขอให้ทั้งชีวิตอ่ะทำไมอยากได้อ่ะเออ
แล้วออกมา
เราออกมากี่คนเนี่ย
ออกมาสามคน
ตายแล้ว เอาลิเกทารกมาเล่นได้ยังไงล่ะเนี่ย
ไปแซวเขา
เอ้ายังเด็กอยู่นะ
เอาไอ้หนูรับไหมลูก
น่ะดูสิยังสั่นอยู่เลยอ่ะ
ดูไอ้จิ๊บหายเรียกไอ้หนู
โอ้สาธุ ชิบหายเขายกเขายกช่อฟ้าไปแล้วเทวดาเพิ่งมา
กูที่กูหลงมาเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก
เออ
ทำไมอ่ะ
ยกช่อฟ้าไปแทงตูดกูเข้ากูที่ได้ล่วงมาเนี่ย
มึงนี่ทุเรศ
วัดที่แล้ว ที่กูมาเนี่ยกูมาเพราะความจำเป็น
จะเป็น
มึงจะเป็นยังไง
กูจะไม่มายังไงเล่า
ทำไมวะ
ตาอ้วนเวทีก็ตาย
เออ
เออ
ตาอ้อละนาดก็ตาย
เออออ่าง
ไอ ไอเอพระเอกก็ตาย
เออออ่าง
ไอเอ็กโกงก็ตาย
เออ
ทิวาทิวาเทวินพระเอกก็ตาย
กระต่ายชื่ออเหมือนกัน
แต่ขาด
ขาดโจ๊ก
ไม่รู้จะเอาใครไปดีสองคนเป่ายิบกันกูจะเล่น
ไม่ไม่ไม่แต่ นี่ที่แน่ๆเขาเอาออ่างมึงไปเลยออฟ ไปอยู่กับเขา
ถ้ากูไปสักคนนะ
เออ
ทำไมเป็นไง
ลิเกจะเงียบกันทั่วประเทศ
เงียบเรื่องอะไรอ่ะตัวนี้อ่ะ เงียบเรื่องอะไร
ที่เงียบเพราะไม่มีใครพูด มึงเล่นกันได้ดีนะ
ทำไม
คนที่นี่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา
ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอย่างไง
ไม่ไม่
คนที่นี่ถ้าลิเกเล่นดีก็ดีไป
เออ
ถ้าลิ
ถ้าเล่นไม่ดีอ่ะ
ถ้าลิเกเล่นไม่ดีกันพรุ่งนี้มึงมาฟังกันเสีย
ว่า
ชาวบ้านนินทากันแปดทุกบ้านเลยละ
เออ ว่า
กูรู้กูคนสระบุรี
มึงคนสระบุรี
สบายใจ
นี่แม่ถ้านินทาก็นินทาว่าเล่นดีแล้วกัน
เออ เออเฮ้ยขอกราบ
โอ้โห
วาย
เพิ่งนึกได้หรือไงเนี่ย
เฮ้ย
ยังไม่ได้ลองอันนี้ไอ้พูดกัน
เขาร้อง
อ๋อเลิก
อยู่นั่นแน่
ให้เขาร้องให้เขาร้องเออให้เขาร้องกัน
เอออ่ะเอาร้องซะหน่อยร้องซะหน่อยอ่ะ ให้ให้เขาร้องหน่อย พอ
ไอ้ชิบหายกูยังไม่ได้
ยังไม่ได้ร้องเลย
ยังไงยังไงงั้นเอา
ลองเลย ยัง
เอาขออีกนิดนึง
โอ้ย ขอกราบนี่แกอย่าเดินไขว่กันละแวง
เขาไม่รู้หรอกนะ
ฮะ
เขาไม่รู้ว่ามึงทักเขาอะ
ไม่รู้ตัวนะยัง
ไม่รู้ตัว
ขอบพระคุณ แม่เจ้าขา
เสียงดีซะด้วย
เออเสียงดีซะด้วย
เอาถือรางวัลมาใครได้อะไรเนี่ย
นี่พวกแก นะมา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บได้ป่ะได้แป๊บได้ป่ะแป๊บป่ะ
ถามน้องซิว่าเขาจะให้แบบไหน
อะไรวะ
มีเด็กตัวน้อยมาให้รางวัลจะให้ใครลูก นับ ไอคนนี้ ไอคนนี้และก็ไอตัวนั้น จะให้ใคร โอ้โหมันเล็งมันเล็งหมดทั้งคณะว่ะ
ไม่รู้ว่ายี่สิบบาทก็เอาช่วงนี้หน้ามืด
อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพระเอกหน้ามืดไอ้
ทำไม
ตะกี้ออฟมันยังไม่เอาเลยเออเอาเอาเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวมันโกรธอ่ะ
ค่าเทอมกูยังไม่ได้เลย
เอารับหน่อย
ขอบคุณนะครับแล้วจะถึงไหมล่ะเนี่ย
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวดูคนไหน
ขอบคุณนะครับ
โอ้โหลูกใครวะเนี่ยจับทอดกินเถอะ ลูกใครวะน่ะ กูไม่อยากได้เงินในคนนี้เรากูอยากได้เงินพ่อมันว่ะ ถ้าพูดอย่างนี้แล้วพ่อไม่ให้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
เฮ้ยกูไม่เล่นนะกูเลิกแม่งแล้ว
ว้ายเฮ้ย
ขานจังเลย
อ่ะ
ร้องก่อนเผื่อได้รางวัล
เออแต่
ลองยังไงแล้วกูนึกเฮ้ย
นี่ พ่อเขากำลังฟักตังค์อยู่เลยตะกี้เนี่ยอ่ะเอาหน่อยเอาหน่อย
กูลืมหมดแล้ว หายตอนอะไรเมื่อกูลืมแล้วเนี่ย
โอ้ยตาย
บอกชื่อบอกเสียงแล้วจะได้ไปไหนตัวไหน
แหม
อะไรลิเกอะไรเนี่ยลิเกลืมได้เหรอ
เดี๋ยวกูลองตอนเลิกนั่น
เอา
อ่ะบอกชื่อว่าเสียงก็ได้
เดี๋ยว ฉันเองมีชื่อว่าขุนเจ้าขุนผู้นี้มีความรักอยู่กับผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเธอชื่อว่าน้ำค้างน้ำค้างนะแม่พูดกันง่ายๆแล้วพูดจาเพราะแต่งตัวเรียบร้อย
โอ้ อาชีพหายเปลี่ยนชุดอีกแล้ว ชิบหาย กูยังไม่เข้ามาล่อสามชุดแล้ว
ลิเกเล่นกันช้าที่ภายข้างหลังข้างหลังกองก็ไอ้เบนกูบอกกับมึง
ว่า
ทำไม
กูบอกกับมึงตรงๆเลยนะ
อะไรวะ
เออ
งานหน้ากูจะไม่มาคณะมึงแล้ว
อ้าวทำไมมึงไม่มา
ทิพหายกระเทยทั้งคณะ
กูหาตัวนางไม่ได้
เดี๋ยว
เล่นอีตัวเต้นแขกเต้นเฮียยังไงหัวลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงจะดูถูกหลานกูนะว่าเป็นกระเทยคณะกูอะ
เออ
อย่านะ
ทำไม
กูบอกแล้วให้เลิกทุกคน นี่กูก็ให้เลิกมาแล้วเมื่อก่อนมันเป็น
โอ้โห
เลิกซะนะ
ถ้ารุ่นนี้เป็นเหรอ
จริงไหมครับผัวขา
กูก็หวังเออไอ้กูก็ไม่มีเมียกับเขา
เออทำไม
เออหวังจะมาหานางลิเกใหม่ๆข้างหน้ามึงที่ผายกระเทยทั้งคณะ
อ้าวเดี๋ยวก่อนก็มึงเห็นกูเห็นอีตัวเต้นแขกเมื่อกี้เนี่ยพอมันมากูเห็นมึงพามันไปห้องน้ำอ่ะ
มาที่ลิเกยังก็สือทอดหัวนะ
ผายว่าลิเกกูถอดหัว
ไปว่าเขา
ยกให้ระนาดหมดทั้งวง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ทำไม
อ้าวมันน้อยใจ
เราจะไปไหนก็ดีเนี่ย
เดี๋ยวก่อนมาเนี่ยทำไมหน้าหงิกหน้างอยเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกัน
โกรธมันโกรธ มันโกรธมันโกรธเมื่อ
ฮะ
เดี๋ยวคุยกันอีกแป๊บหนึ่ง
อะไร
เราคุยกันที่ว่าอะไรจะไปไหนอะไรกัน
กูจะไม่มาเล่นนะลิเกกูรวยแล้วตอนนี้
ทำไมไม่มาเล่น
กูรวยแล้ว
นั่น รวยรวยเรื่องอะไรอ่ะ
กูถึงไม่อยากมาแล้วแค้นกูอยู่นั่นกูก็รวยจะตายมึงก็เกี่ยวเข็น
ไม่ได้
อ๋อ
เงินทองกูเยอะแยะ
หรอก
เออ
ไอ้แค่แปดร้อยเก้าร้อยกูไม่อยากจะมาอยู่แล้ว
อ๋อ
แสดงว่าอยู่บ้านได้เยอะกว่านี้
เยอะกว่า
โอ้โห
กูว่าตอนเนี้ยกูซื้อบ้านมาสองหลังแล้ว
โอ้โห
แล้วกัน
บ้านสองหลังคะเนกันเนกันก็หลังละล้าน สองล้าน
ไม่ใช่หลังละแปดร้อย
บ้านห้าแล้วหลังแปดร้อย
บ้าน บ้านแมวก็หมา
โอ้ทั้ง
อ่าก็จะกัดกันไง
เออ โอ้ไอ้พระผายมาอีกแล้ว
หาที่อะไรมากันนะ
เฮ้ย
มุกจังมึง
ว่าอีบุกเดียวว่าจะเอาไว้เล่นตอนท้ายนั่นน่ะ
กูว่าจะไม่เล่นละ
เออ
ทำไม
ลิเกข้างหน้าเล่นกันลืมลืมข้างหลังเล่นไฮโลกันอยู่
ยิบหางไปแจ้งเขามา
มึงไปหยิบของเข้ามา
กูแย่งกันไปก่อนจะไม่มีใครแทง
เออไป มึงเนี่ยเดี๋ยวเขาถามว่าลิเกเล่นการพนัน ที่เมื่อวานที่เราไปเล่นจำได้ไหมล่ะ
ไปไหน
แถวบ้านมึงอ่ะอ่างทองอ่ะที่เขาจับเขาจับยายที่เล่นไพ่อ่ะ ยายก็หนีตำรวจเถอะ ลงมาอยู่ในแอ่งน้ำ หวานหาปลาใหญ่เลยในแอ่งน้ำตำรวจก็ถามว่ายายได้ไหมเล่าบอกไอ้หนูเสียไปสามร้อย จะหนีตำรวจที่ผ่านหนีไม่รอดเลยนั่นไปเถอะไปไหนก็ไปเถอะ
บอกแม่หรือยังว่าชื่ออะไร
เออเอ้ยชื่ออะไรเราอ่ะ ชื่อ
ชื่ออะไรนะ
ฉันชื่อว่าขุน
กูชื่อ ไอ้แขม
โอ้โหจะออกแคมนะ
เฮ้ย
ที่ผาย
เด็กไอ้บ้า
บ้านี่
ฉันจะไปหา
และชักชวนพากันไป
เฮ้ย
โอ้มึงไม่ไปสักทีนะกูเมื่อยกูแล้วนะเนี่ย
พระเอกร้องสิ
ไปแล้วไป
มาร้อง
ชมไปเรื่อยๆนะครับยิ่งดึกยิ่งสนุกนะครับ คนไหนกลับบ้านก่อนคนนั้นคิดถึงผัว กลับไปขอให้ผัวกวนทุกคืนแล้วกลับมาดูเราใหม่
มายังไง
ลิเก
อ้าวอีเปิ้ลก็เสร็จแล้วเหรอ
โลกเอ้ยโล
มีทั้งร้องมีทั้งรำ
ก โชคชะตา
นะครับโชว์
มนุษย์เกิดมา ชะตาหมุนวน เดี๋ยวชั่ว เดี๋ยวดีเดี๋ยวมีเดี๋ยวจน เกิดเป็นคน ไม่ทนเวรกรรม
โอ้ลำก็ลำสวย โอ้นี่ก็ลำ
แล้วแต่ดวงของตัว
อันนี้ลำ
มนุษย์
อันนี้ลำหมูไม่กิน
บาง สูงที่สุด
สวยสวยลำอ่ะ
บาง สุดลงต่ำชั่วดีเราท่าน คือการกระทำ
อ้อนอีกแล้วไม่ได้ละ
สมดังคำ
ขนาดพี่ป้านะอามันยังไม่ให้เลยรางวัล
เธอสั่ง มา
อ้อนให้ตายถ้าไม่ได้เด็กช่วยแย่วันนี้ ลูกใครก็ไม่รู้ให้ยี่สิบ โอ้ที่ผาเปลี่ยนชุดอีกแล้วตัว
เป็นอะไร เป็นกันไปเถิดไม่เสียใจเกิดเป็นลูกพ่อแก่ ขอบคุณครับที่ทุกคนแล ขอบคุณแม่แม่ ที่มีพระคุณ รีบไปหาน้ำค้างดีกว่าจะนำความเรื่องนี้ไปบอกรักกับน้ำค้าง